สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุหมองสุบอนครับผม แรกนี้พ่อใหญ่ไส้กับสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับหาอยากหากินบ่หาบ่ได้กินพี่น้อง สภาพไม้นี่ก็เป็นไม้มือนี้สิใส่ไม้นาท่านรองครับผม บ่เป็นร่องนายกรัฐมนตรีเด้อครับเด้อร่องกัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้างครับผมรองนายกอบตเพิ่นบอกว่ามาใส่โลดหำเพิ่นว่าใส่ได้กับปันกันกิน มื้ออื่นมีสังฆทานเพี้ยนพี่น้อง มาหาแนวไปเพี้ยน มาลุ้นกันครับผมว่าสิหมานบ่สิมีโตมีแต้มครับบ่ครับผม บ่หากับบ่ได้กิน ใส่กันหลังแรกเลย เนี่ยใส่เดือนครับผม เนี่ยใส่เดือนก็เบ็ดหาทิบหลังคือเก่าละพอนี้ใส่ <laughs> ตั้งแต่หาทิบหลังปานนี่ห่างแท้กันยัง พอบืนบืนพอฝืดฝืด <laughs> ชั่วสิได้ แต่โตสองโตก็ถือว่าหมันล่ะครับผมหาอยากหากินยังสี่ละพี่น้อง บ่หาก็บ่ได้กิน หลังแรกมันหมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาหาอยากหากิน พอได้กินในท่านมื้ออื่นมีสังฆทานเพศเด้อ ให้ลูกหลานได้ละปลาหลายๆได้ปลาตัวใหญ่ๆ ขออนุญาตเพื่อนละล่ะพี่น้อง เจ้าที่เพิ่นบอกว่าใส่โลดหำเพิ่นว่าหมานแท้มือมือแรงนี่วะ มามาพี่น้อง ปลาอยู่ในน้ำ หมานก็ได้บ่หมานก็บ่ได้ มันกินก็ได้มันบ่กินก็บ่ได้ วัดดวงเอา ดีกว่าบ่ใส่ซะเลยถ้าบ่ใส่ซะเลยก็บ่มีแนวรุ่น บ่มีแนวยาม คนมักยาม อ่ะใส่ลงไปนี่ละหน้าท่านรอบ ก็หันเห็นไวๆอยู่แถวนี้ตัวละเมื่อละบ่ <laughs> หลังเดมันมันที่หากินเองมัน อ้าว ใส่ลงไปแล้ว ใส่เบียดกันนี่เนาะ เพิ่นว่าคือใส่เบ็ดดูเถอะใส่แต่เบ็ดปลานะ ข้านสิไปใส่เบ็ดกบกะ กบกะบ่หลายพี่น้องกบกะบ่มี อีกอย่างหนึ่งกะ ย่านฟ้าย่านฝน ถ้าฝนตกลงมากบบ่กินเบ็ด ฝนตกลงมากบกะนั่งเบิ่งเบ็ดตาเหลี่ยมแม่แม่อยู่ <laughs> นั่งเบิ่งขี้กระเดือน <laughs> มันบ่กิน แต่ว่าถ้าปลานี่พอได้รุ่นครับผม เพราะฉะนั้นมารุ่นใส่เบ็ดปลาดีกว่า มือหลังจากใส่เบ็ดกบมือได้บรรยากาศแจ่มใส มือนี่ก็ เป็นช่วงที่คึมๆอยู่ขี้ฟ้าหนาๆหลายๆ กรมอุตุเพิ่นก็เตือนอยู่ เตือนว่ามีฝนฟ้าพายุ อ้าวลงไปมัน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  ฟ้ากะสิมืดแล้ว มีคำละพี่น้องเอ้ย มาคำ ใส่คำใส่แต่เว้นไรบอกหอยเชอรี่กิน หอยเชอรี่หลาย ครับผม ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ้งเป็นหลังสุดท้ายครับหลังจากนั้นไฟใส่ก็ใส่อ้อมไปพูนพูนละจนเบิดเบ็ดหาสิบหลังครับผม มื้อแรงจังมาลุ้นกันว่าสิมีโตมีแต้มพอได้ไปเฮ็ดแนวกินไปเพศน้ำเพิ่นบ่ หรือจะกินแห้ว มื้อแรงมาลุ้นกันครับผม สวัสดีพี่น้องช่วงสองทุ่มสี่สิบอีกเทื่อนึงครับผม แรงนี้คืนนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามายามเบ็ดบัน หลังจากทิมระยะไปใส่ไว้บันก็เว้นระยะไปประมาณ ชั่วโมงกว่าๆพี่น้องโดนเติบอยู่ นี่หลังนี้หลังแรก เงียยังคือเก่าอยู่ครับผม มาลุ้นยามเบ็ดกันครับสิหมันหรือบ่หมันสิมีโตมีแต้มบ่ มาลุ้นกันพี่น้องผม ว่าสิมีโตมีแต้มสิหมันหรือบ่หมัน หรือสิกินแห้ว <laughs> ฮ่าฮ่า พ่อใหญ่ชายบ่อยากได้แห้ว มันบ่แซ่บ <laughs> ถ้ากินแห้วถ้าแห้วแซ่บบ่มาใส่เบ็ด <laughs> หลังนี้ว่าไง หลังนี้ก็ โอ้ เอาเงียไปหลอน หลอนเงีย หลอนแกกแทรกเลย จังสี่แหละครับผมหาอยากหากิน ตามวิถีชีวิตบ้านๆหากินกับธรรมชาติแบบพ่อใหญ่ชายหมานก็ได้บ่หมานก็บ่ได้ ดูว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า เอ้า นั่นพี่น้อง อ้าปากกอวออยู่นั่น ไอ้ช่อนบ่นี่ โอ้ นี่พี่น้องผม โอ้ เพิ่นมากินปลาเข็ง เพิ่นมากินปลาเข็งหน่อย ตายคอหลอ เสียชีวิต เอา ปลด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  นี่ครับพี่น้องผม ตายคอหลอกลืนปลาเข็งเข้าไปเบื่อโตเห็นแต่หางปลาเข็ง หางปลาเข็งยังคาบปากอยู่ <laughs> ตายเตี่ยเสียชีวิตเลย โอ้ ตัวนี้น้อยบางอาจกินปลาเข็งไง พดได้บ่ละบาดนี้ เอาออกบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดปาด ยังท่านได้ตาย เกือบสิตายเลย ปาดปาด หมานแล้วหนึ่งแต้ม โตงามๆครับผมบ่ใหญ่ปานใด มากินปลาเข็ง กินปลาเข็งปลาเข็งไปฆ่าข้อคือตายคอรอหายใจบ่ออก <laughs> เอาหมานแล้วครับผมหนึ่งแต้มหมานหมาน <laughs> บ่นึกบ่ฝันว่าสิเจอแบบนี้ เจอแปลกๆ เอามาลุ้นกันต่อหลังไหมครับผมบัน นี่ว่าไง อย่างนี้ก็เงียบ ใส่หน่อยก็ได้ซ้ำเก่าใส่หลายก็ได้ซ้ำเก่าบ่ เออหลังนี้เป็นไง ดึงมาของ หลังนั้นเป็นยังไง เอ้ามีดึงอยู่นะมีมีดึงมีดึงมีดึง นี่ครับผม นี่ครับผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ของของของ ดึงลงไปของ ปลดก่อนปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อน อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อุ้ย กืนเงีย ไอช่อนปอกพี่น้อง กืนเงีย อะ รุ่นนี้ก็ งามๆพี่น้อง ใช้ใช้งามๆ ปลาไม้นี่แหละปลาไม้พี่น้องผม กดก่อนกดก่อน ที่ได้เสียบเนี่ย อือ ตายเขาเขาตู้แช่ไว้ ยายแป้งเฮ็ดมืออื่น อย่าไว้คือเก่า ช่อน ตัวงามๆสองแต้ม อ่ะไปลุ้นกันต่อพี่น้องมัน หน้าท่านร่อง ท่านร่องหน้ายก ขั้นแท้เพิ่นเอาออกแป้นแป้นพี่น้อง นี่กลมเกี่ยงดีคัก เพิ่นย่านหนูมาจ่อขั้นแท้เพิ่น <laughs> พี่กายนี่ ขั้นแท้เพิ่นหก หนูมาจ่อ หนูมาจ่อบัดนี้หน้ามาขั้นแท้ขาดเบิ่งก็บ่เป็น <laughs> ปีนี้ลาปันตอนแมว ติดอันเอาเครื่องมาตัดออก แปนดีเกี่ยงดีเป็นดี <laughs> เพิ่นก็ใจดีใจดี พอยีไส้มันใส่เบ็ด ใส่ได้ก็กินน้ำกันเราว่า แต่ว่ามันสิได้ซ้ำใดล่ะพี่น้อง เอากบกบ กบหน่อย สิได้ซ้ำใดบ่ได้ซ้ำใด มาลุ้นกันต่อไปเงี้ยวๆยังเหลือเบ็ดอีกหลายลังอยู่ หกหก คือไร มาลุ้นกันเอาเอา เอา เอาแล้วเอาแล้ว หลังนี้โดนโดนโดน โดนแล้วครับผม ปลาคอรุ่นเดียวกันนี่นี่นี่ นี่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  เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้กำหัวสุดหาง <laughs> แต่รุ่นนี้ก็ยังดีถือว่าหมันอยู่ครับผม <laughs> กำหัวสุดหางแต้มที่สาม <laughs> สามแต้ม กินเลิกซะด้วยดิ <laughs> กินเลิกเลิก อ่ะ เดี๋ยวมาเสียบเงี้ยมันไปทะลุนมือเศร้าเอามากินกับบ่มี เอ๊ะ หรือว่าบ่มีป่า อ่ะบ่เป็นหยังรุ่นไปเรื่อยๆ ไหนๆก็ไหนๆล่ะ ก็ให้มันไหนๆต่อไป ตอนมาเบิ่งหมายตอนมาใส่พ่อใหญ่ชายก็ว่าคักแล้วเด้อ หมายงามๆแต่บ่น่าเชื่อบ่มีปลา หมายงามๆ เป็นแต่มีปลาขึ้นมากินเบ็ด แต่ว่าเงียบ หมายงามๆพี่น้อง เอ้าเอ้าโดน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  โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ช่อนป๊อกรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันขึ้นมาเออ เออ นี่ <laughs> ได้อีกหนึ่งแต้มครับผม ตัวนี้ตัวนี้ไข่แน่อยู่ ตัวใหญ่เติบ กืนกืน กืนอีกแล้ว อู้คือมีแต่ตกกลืนกืนนี่แหละ กลืนเหยื่ออีกแล้ว นี่พี่น้อง ใส่งามๆครับผม สี่แต้ม สี่แต้มมันมัน ฮ่า ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับผม ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่า อ่ะลุ้นกันต่อไปครับผม มาแล้วสี่แต้ม เม็ดยังเหลืออีกหลายอยู่ นี่หลังนี้เป็นไงโดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว อู้สองหลังติดติดกันเลยบาดนี้ ไอช้อนป๊อกเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมนี่ <laughs> มัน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  กลืนอีกแล้วพี่น้อง มัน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  อ้าวโอเค ใครเนี่ยกินบ่เลิกเป็นได <laughs> ห้าแต้ม เก็บแต้มไปเรื่อยๆ โอ้เห็นเงียบว่ามันสิบ่มี คืออยู่นี่สองหลังที่ติดกัน ห้องนี้ได้ยินเสียงปลาดินอยู่ นี่แม่นปลาคอไอช่อนปอกตัวบางหันบ่ดิน คือสีดินแห้งแท้ รอไม่ดัง คือสีดินแห้งแท้ ดังนี้ว่าไง ยังเงียบอยู่ <coughs> อย่างนี้ว่าไง อย่างนี้ก็เงียบอยู่ เอ๊ะ ไอ้ดุกตัวสวยๆหลังนั้นโดนโดนพี่น้องโดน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 เลยครับ โดนแล้วโดนแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาโอ้โอ้โอ้ปานยังปานยัง ไอ้ช่อนรุ่นเดียวกันเลยโอ้โห <laughs> แต้มที่หก หกแต้มแล้วครับพี่น้องผม ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าได้หลายตัวได้หลายแต้ม หกแต้มมันมัน นี่ครับ มัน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  รุ่นต่อไป มาแล้วหกแต้ม ทางนี้ว่ายังไง นี่บ่ เบิดเบ็ดพี่น้อง เบ็ดเบิดเบิดเบ็ด เหลือเบ็ดอีกอยู่ สามหรือสี่หลังละ เป็นยังไงบ่แน่ใจมาลุ้นกันว่าสิมีแต้มเพิ่มอีกบ่ครับผม ได้แล้วเจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มงามๆเอาไปหมกพี่น้อง ปลาคอหน่อยปลาคอไม่แบบนี้หมกแสบ หรือบอกกับแกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่หน่อไม้ส้ม มาลุ้นหลังนี้ว่าไง เงียบ เหมือนเดิม เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ก็บ่มีหยังเกิดขึ้น มีซอยม้อยปานบักหอยไข่ มิดซอยม้อยปานบักหอยไข่ อันนี้ก็มิดซอยม้อยเลย โอ้ย หลังสุดท้าย มิดซีดีปานกุจีฟังถ้ำบาน อ้าว ครับผม ถ้าเป็นนั้นว่ายามเบ็ดขึ้นนี่ก็ได้ ไอ้ช่อนตัวงามๆซ้ำโปรตีนนี่ละ เจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัว นี่ครับผม ถือว่าผลงานสุดยอดอยู่ มันได้ยินเสียงปลาดิน ปลาคอใหญ่สวบ มันบ่กินเบ็ด ครับผม หารุ่นกันต่ออีกมืออื่นพี่น้อง สำหรับคืนนี้ ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับผมนอนหลับฝันดีครับผมฝันเอาเลขน้ำเด้อบอกพ่อใหญ่ซ้ายน้ำ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม แจ้งโคโลบานพ่อใหญ่ซ้ายสิพาพี่พาน้องมายามเบ็ด กับบรรยากาศทงหน้า มื้อนี้เป็นเจ้าบ่มีฝนดอกพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ ได้เจ็ดแต้มที่แรกได้เจ็ดแต้ม บานี้ ตอนมาเสียบเงียกลับมาเสียบเงียได้เพิ่มอีก สี่แต้ม ได้ปลาดุกน้ำตัวหนึ่ง แต่เป็นนั้นว่าเมื่อคืนนี้ได้สิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดแต้ม ถือว่าหมานอยู่ครับผม ปลาบ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดดอกไอช่อนป๊อก <laughs> ซ้ำนั่นก็ถือว่า แจ๋วแล้วครับผม พอได้อยากได้กินครับพี่น้องพุทธนก นกออกหากินคือคน แซวแซว นกเอี้ยง นกเอี้ยงบ้านพ่อใหญ่ไส้หลายหลาย หลังนี้ว่ายังไง โอ้ เงียบ เอ๊ะคือเป็นเงียบเงียบ หลังไหนก็เงียบหลังไหนก็เงียบ นี่หลังนี้ก็เงียบ เศร้านี่คือเป็นแนว จะไม่หมันซะละมั้ง นี่หลังนี้ก็เงียบ ทางน้ำไหลเพิ่น ทางน้ำหลังนี้ก็เงียบ อัมบี อัมบี ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เงียบ หลังนี้ก็เงียบ เอ้าเอ้าหลังนั้นมีติดอยู่พี่น้องนะนั่นนั่น ติดอยู่พี่น้องผม ดึงอยู่ดึงอยู่ ปลายังปลายัง ปลายังมาลุ้นครับผม พุ่นดึงเข้าไปพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไอ้ช่อนปอกเหมือนเดิม โอ้ยดึงดึงบักแห้งว่ามันปลาไง <laughs> นี่ ใสงามงาม อ้าวบ่แห้วซะแล้วเศร้านี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับ <laughs> ใส่งามงามกำหัวเกือบสุดหาง <laughs> แจ๋วรุ่นนี้ถือว่าแจ๋วอยู่ <laughs> แจ๋วแหวว เหลือเบ็ดอยู่สี่หลังครับผม <laughs> เพราะก็ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียว มารุ่นกันเบิ้ง รุ่นกันอีกว่าเศร้านี่สิมีแต้มเพิ่มบ่ นี่สิได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวนั่นบ่ ได้ตัวเดียวก็บ่เป็นหยัง ซ้ำนี่ก็พ่อกินละพี่น้องผม ใส่ไปกินบ่ได้ใส่ไปซื้อไปขายครับ ได้หลายกับปันพี่ปันน้อง ปันกันไปอยากไปกิน หลังนี้ว่าไง เงียบ มารุ่นสองหลังสุดท้าย ที่ได้รุ่นบ่ เอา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 หลังนี่ติดนี่ติดอยู่มีดึงอยู่ ดึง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 เอาดึง ดึงดึงดึงเอาปลายังปลายังปลายัง ของของ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อน ขึ้นมาแล้ว ไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้ไอ้ดุกไหม ปลาไหมพี่น้องนั่น ปลาไหมปลาดุกปลาดุก โตบ่ใหญ่โตงามงาม ปลดก่อนปลดก่อน ฮ่าฮ่า ใส่งามงาม หมาในดุกหนึ่งแต้มเท่านี้ รุ่นบ่ใหญ่ปลาดุกไหม อ้าวลงไปอยู่ในถุงหมาน สองหลังสุดท้าย จะเป็นหมูหรือเป็นจ่า นี่เป็นยังบูเป็นนายร้อยนายพัน บ่ติด มาลุ่นหลังสุดท้ายอยู่ในหอม หอมกกหวดขา เกิงเดิงแจ๋วแหวว บ่ได้รุ่น <laughs> ครับพี่น้องผม เช้านี้ก็ได้อ้อเนาะ อ้อเนาะพัฒนา ปลาหน่อยสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่งครับผมร่วมกับมือขึ้นกับพ่ออยากพ่อกินอยู่ดอก ครับผม ขอบคุณทุกๆการที่ตามครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำในเด้อครับเด้อ มือแรงสิผ้าใส่เบ็ดหรือสิผ้าใส่แนวใดหรือสิใส่เบ็ดกบหรือใส่บางลั่นกับบุหูครับผมแล้วแต่บรรยากาศครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องสำนีครับผมอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนสวัสดีครับ